ไปต่อกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สานพลังภาคีสงขลา จัดเทศกาลปลูกสุขเฟส สร้างกระแสส่งเสริมสุขภาพใจในครอบครัว ลดช่องว่างระหว่างวัยของเด็กและผู้ใหญ่ ผ่านกิจกรรมสามโซนฮิวใจ พื้นที่ปลอดภัยเชื่อมโยงความสุข นางสาวณัฐยาบุญภักดี ผู้อำนวยการอาวุโส สำนักสนับสนุนสุขภาวะเด็กเยาวชนและครอบครัว สสส กล่าวว่า ข้อมูลจากรายงานสถานการณ์เด็กและครอบครัว โดยศูนย์ความรู้นโยบายเด็กและครอบครัว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่า เด็กเยาวชนไทยเติบโตในครอบครัวเปราะบาง ที่มีปัญหาทับซ้อน และยังไม่ฟื้นตัวจากวิกฤตเศรษฐกิจ มีเด็ก หนึ่งจุดแปด ล้านคน ไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่ และ หนึ่งจุดสาม ล้านคน ไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษา ขาดการฝึกทักษะด้านอาชีพ นำมาสู่การว่างงานและขาดรายได้ นอกจากนี้ปัญหาความเครียดและซึมเศร้าในเด็กเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสอดคล้องกับรายงานผลประเมินสุขภาพจิตออนไลน์ ของกรมสุขภาพจิต เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเยาวชนทำแบบประเมินสุขภาพจิต หนึ่งจุดแปด แสนคน จากจำนวนนี้มีกลุ่มเยาวชน เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบห้า คน เสี่ยงป่วยโรคซึมเศร้า และฆ่าตัวตายสูง ทั้งนี้เยาวชนไทยมีแนวโน้มของปัญหาด้านจิตใจและความเครียด สาเหตุมาจากความสัมพันธ์ที่เปราะบางในครอบครัว ความไม่เข้าใจกัน รวมถึงการขาดทักษะในการพูดคุยสื่อสารเชิงบวก และขาดทักษะในการจัดการความเครียด สสส จึงเพิ่มทางเลือกในการดูแลสุขภาพใจของเด็กและครอบครัว เพิ่มโอกาสในการสื่อสารด้วยความเข้าใจ เพื่อเป็นการป้องกันก่อนที่จะกลายเป็นปัญหาสุขภาพจิตที่ต้องได้รับการรักษา จึงร่วมกับภาคีสงขลาจัดเทศกาลปลูกสุขเฟส ซึ่งเป็นกิจกรรมต้นแบบนำร่องจังหวัดสงขลา มีภาคีภาครัฐและภาคเอกชนช่วยสนับสนุนการทำงาน โดยมีหมุดหมายเดียวกันคือให้ครอบครัวและเด็กมีโอกาสเข้าถึงกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ช่วยฝึกทักษะสร้างแรงบันดาลใจ เพิ่มความสัมพันธ์ในครอบครัว และสร้างภูมิคุ้มกันด้านสุขภาพจิต สำหรับภายในงานมีกิจกรรมที่จะเชื่อมโยงให้เด็กและผู้ใหญ่เข้าด้วยกัน เพื่อลดช่องว่างระหว่างวัย เชื่อมโยงความสุขผ่านกิจกรรม สาม พื้นที่แห่งความปลอดภัย ได้แก่ หนึ่ง พื้นที่คอนเน็กชาวต่างวัย เพลิดเพลินไปกับกิจกรรมและงานศิลปะร่วมสมัย สอง พื้นที่ Check Up สุขภาพใจ ผ่านกิจกรรมเสียงบำบัด และบอกเล่าเรื่องราวหนักใจให้อาสาสมัครช่วยรับฟัง และ สาม พื้นที่ showcase ชาวสงขลา ที่จะนำเสนอของดีแต่ละบ้าน และสร้างเครือข่ายเชื่อมต่อระหว่างกัน ผ่านกิจกรรมรวม เก้า รายการ ให้ทุกคนได้เข้าถึงความสุข และใช้เวลาพิเศษร่วมกันค่ะ